บ้านสวนCafe จังหวัดแพร่นะ อ๋อมันอยู่ไหนป่าสีฟ้าฟ้าด้วยโอ้นาเซ่ฮัลโหลเราใหญ่เลยอะสวัสดีจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเสี้ยนตามก้นนะเอากระโปรงรองสิลูกเสี้ยนตามก้นเกาะราวไว้นะครับอึ๊บอึ๊บกลัวกลัวค่อยค่อยค่อยๆเอาก้นหย่อนนะ ลงคู่ได้เลยใช่ไหมมามามา ไหวไหมลูกจะคาอยู่งั้นเหรอลูก ลูกค่อยๆลงมาครับ
Please subscribe and press the bell icon.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะเรามาที่คาเฟ่ ฟาร์มอะไรบางอย่างที่จังหวัดแพร่เดี๋ยวไปดูป้ายมันไม่ได้ไปทางนั้น มานี่เจออะไรนะ อ๋อมันอยู่ไหนหนูช่อแฮหมามาจะพาไปทางนู้น
มาลูกี้
มานิวกี้อะไรเราเขาพูดว่าไก่ซิลกี้ เป็ดอะไรนั่นมันไก่ชัดๆยังไม่เห็นเป็ดเลยลูกไก่โอ้ พ่อไก่อยู่นี่มีเด็กไล่ไก่เหรอคะจับไก่เหรอจับไก่เหรอคะ ไก่ซิลกี้ระวังไก่จิกนะลูกระวังไก่จิกนะคะไอ้นี่มันมีขนปุยน่ารักจังเนาะปากสีฟ้าฟ้าด้วย จับมันอาจจะจิกเราได้นะลูกมาถ่ายข้างหน้าให้ดูนี่เราอยู่ที่บ้านสวนCafe ค่ะบ้านสวนCafe จังหวัดแพร่นะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน นี่เข้ามาเลยเด็กๆอ่ะเข้าไปตามไก่แล้ว มาปุ๊บจะเจอไก่ซิลกี้ก่อนน่ารักขนปุยเชลูกเขาทำสวยทุกมุมเลยห้องน้ำจะอยู่โซนตรงนู้นกี้เราแวะไปเข้าห้องน้ำมา เด็กๆวิ่งอย่างเดียวแล้วเฮ้ยวิ่ง วิ่งตามไก่ระวังล้มลูกเดี๋ยวล้มแล้วเจ็บๆนะคะลูกนี่ปลาทับทิม พ่อคานปลาเต็มเลยลูก นี่เขาเขาเพาะเลี้ยงเหรอยืนตรงนี้ไหมยืนตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมปลาเห็นปลาปลาไหม ปลาทับทิมเต็มเลย นี่ปลาตะเพียน คือว่ากันตามป้ายนะเอาจริงไม่รู้เป็นพันธุ์เดียวกันว่าทำไมหน้าตาเหมือนกัน เฮ้ยช่อคามช่อแฮกบเต็มเลยลูกกบ ช่อแฮช่อคามยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้จะมองเห็นลูกกบเต็มเลยค่ะ ช่อคามช่อแฮดูเลยลูกกบเต็มบ่อเลยค่ะเห็นไหม ลูกกบอบอบเต็มบ่อเลยอ่ะยังตัวเล็กๆอยู่เนาะยังตัวเล็กๆอยู่เต็มบ่อเลยส่วนตัวใหญ่เชิญบ่อนี้ค่ะมันเริ่มเลยหากินอาหารปลาด้วยอ่ะหมาเห็นนี่ช่อคามอันนี้กบตัวอ้วนตัวโตแล้วหนูยืนตรงขอนไม้นี้ได้นี่ไงตัวเบิ่มเลย โอ้ใหญ่จริงๆด้วยดูดิ ว้าวกระโดดเลย ใช่มันตกใจช่อคามมันกระโดดใส่เลยมันกระโดดหนี เฮ้ยจริงเหรอมีกระต่ายด้วย ไปเล่นก่อนเหรอยังไม่ไปดูกระต่ายเหรอคะแฮมีแพะด้วยช่อคามมีแพะด้วยไปดูเร็วไปดูเร็ว ช่อคามช่อแฮ
ดูกระต่ายก่อน
ช่อคามมาดูกระต่ายกันครับขอระวังนะค่อยๆเดินนะลูก
โอเค
โอเคโอ้กระต่ายน้อยกระต่ายกับเต่า ไหนเต่าอยู่ไหนอุ้ยน่ารักอะแฮ โอนาเซฮัลโหลเราใหญ่เลยอะสวัสดีจ้าหิวเปล่า มันหิวเหรอเรามีอาหารให้มันมันน่ารักมากเลยอะ
มาไง
ว่าไงมันจะงับเราเปล่าน่ารักแฮดูสิ กระต่ายที่นี่เป็นมิตรมากเลยอะอุ้ย มันตกใจมาเหรอ มันไล่กันเองอะมันไล่กันเองอะ มันไล่กันเองนี่มาเจอเต่าด้วยเขาเขียนกระต่ายกับเต่าเพราะมีเต่าอยู่นี่ เจ้าเต่าเจ้าเต่ามีหนึ่งตัวเหรอคะช่วยหาสิคะมีเจ้าเต่ากี่ตัวคะ
ตัวนะ
หนึ่งสองสามสี่จริงๆด้วยห้าเลยลูก มันอยู่ตรงมุมนี้ต้องสี่ตัว
สิบหกอยู่นิ้ว
กี่ตัวนะ
ห้าหกเลยมั้ง
สิบหกเลยเหรอห้าหกเลยเหรอเอาแล้วเลขเลขที่ออกเยอะมากเลยมาเลือกซื้อไม่ถูกเลยลูก
สิบหกเก้า
สิบหกเก้า
ไปเล่น
น่ารักแก๊งต่ายนี้น่ารักมากดูสิ
มาไก่
ไก่อยู่ไหนอีกอุ้ยมีไก่อีกไปดูสิ
กับแพะ
ไก่กับแพะไปดูไก่กับแพะกัน
มา เราจะมูที่ไม่ได้นะ
อ้าวเราดูสัตว์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นของเล่นไงรอบเดียวนี่ไก่ นี่นี่เรามาให้อาหารแพะกันดีกว่า ช่อคามแพะ มีหลับปุ๋ยอยู่หนึ่งตัว
ไปล่ะ
มันกินไหมคะ อ้ำใหญ่เลยอ้ำใหญ่เลยไปเล่นเลยเล่นไลเดอร์จับดีๆโอ้เขาทำบันไดให้เด็กดีมากเลยนะเนี่ย แฮจับน้องด้วยนะแฮจับน้องด้วยนะไม่ให้ตกนะช่อคามรอรอช่อแฮก่อนให้ช่อแฮสาธิตก่อน
ชายต้องเหลือคนแน่
ทรายเลอะก้นแน่นอน อ่าแฮค่อยๆลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเสี้ยนตามก้นนะเอากระโปรงรองสิลูกเสี้ยนตามก้นพอไหมช่อคามลงมาดีๆขาลายไปหมดแล้วเกาะราวไว้นะครับอึ๊บอึ๊บกลัวกลัว ค่อยๆค่อยๆเอาก้นหย่อนนะ ลงคู่ได้เลยใช่ไหม โอเคเก็บแขนนะเอาช่อแฮเอากระโปรงรองไว้ลูกเออ ช่อคามมาลูก
Much, much, much later.
มามามา ไหวไหมลูกจะคาอยู่งั้นเหรอลูก ลูกค่อยๆลงมาครับจะยิ้มเลย มาเลยลูก ช่วยถีบน้องอะนะไม่ใช่ ช่วยโอ๊ย โอเค ปลอดภัยเย้ มีรถด้วยเหรออ๋อเล่นรถดีกว่าเล่นรถเล่นทรายจ้าเอช่อแฮ จ้าเอช่อแฮ วู้ ช่อคามเล่นสไลเดอร์เล็กดีกว่ามั้ง อ๋อมีชิงช้าข้างใต้ด้วยแล้วก็มีชิงช้าตรงนู้น โห โอ้เครื่องปั่น ปั่นอันเนี้ยตีไข่ตีตีแป้งทำขนมมาแต่ว่ามันต้องมีไอ้ที่ปั่นด้วยนะลูกแกนมันหายปะ อืมช่อคามเจอรถที่ช่อคามชอบแล้ว ไม่เคยเล่นเลยแบบนี้ขุดดินเลยตักดินเลยลูกแล้วเจอเครื่องบินด้วย เราอยู่ที่ไหนเนี่ยมีทั้งเครื่องบินทั้งรถตักเนี่ย หรือซากเครื่องบินอยู่นะหรือซากเครื่องบินอยู่นะรึน รึน แหกขุดใหญ่เลย โอ้ยเครื่องบินมาเครื่องบินมาสองลำแล้วเดี๋ยวเราจะมี special guest นะคะมาเซอร์ไพรส์เป็นใครเดี๋ยวรอเจอค่ะ ช่อแฮช่อคามาเจอลูกเจี๊ยบน้อยๆนี่เห็นไหม ตัวเล็กเลยอันนี้ตัวเล็ก เด็กๆว้าวน่ากินมาก โอ้ยดูช้อนน่ารักจังเลยอ่ะ ไหนบ้านอะไรบ้านอะไร บ้านอะไรเหรอ ช่อแฮเจอบ้านอะไร อ๋อยจริงเหรอ นี่ต้นงิ้วนี่ <laughs> ทุกคนหนามแหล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 มอย่างนี้ต้นงิ้ว ช่อแฮบอกว่าบ้านไก่อยู่ในนี้ แอบมาส่องดูแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยช่อแฮ โอ้ my goodness ใครทำช่อแฮทำ ใช่มีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานนะแฮทำของเขาพังระวังโดนหนามลูก เอาแต่จริงๆอ่ะวางไว้ตรงนี้เขาจะได้ซ่อมนะเพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะไม่รู้ว่าพังหมามาว่าวางไว้ให้รู้ว่าพังเหอะเอออ่ะเดี๋ยวเขาจะได้ซ่อม แต่ใครทำพังนะ
ไม่รู้
สำรวจแล้วข้างในนี้ก็คือลูกเจี๊ยบอะไรมันน่าจะแบบไปทำรังแหละแต่ว่า ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะเล่นเสร็จแล้วก็ไปล้างมือให้สะอาดนะคะเหมือนชิ้นส่วนจะไม่ครบค่ะก็เหมือนบ้านเราอะลูกเล่นอะไรปุ๊บแป๊บเดียวชิ้นส่วนอ้าวเฮ้ยนอกจากลูกสาวทำ ทำที่นั่งเขาพังลูกชายทำรถพังแล้วหนีด้วยหนีด้วย ดึงพวงมาลัยหลุดเลยจ้าแล้วหนีจ้า การดายังดูไก่อยู่เลยค่ะนี่ลุงการลุงการ special guest ของเราแม่ ลุงการเอาแบบแรงๆเลย แรงๆเลยว่ะ กันดาปะแกแล้วคุณพ่ออยู่นี่แล้วเอาเอาพี่การมาด้วยเอาพี่การมาด้วย ได้เลย เสี่ยวเหมือนกันนะไอ้พื้นนี้มันหยุ่นหยุ่นอะ อ่าพี่การเลยค่ะ คุณแม่ค้าคุณแม่ค้าเลิกขายหมูสเต็กแล้วเหรอพูดหมูสเต็กก็ไม่ค่อยถูกพูดเป็นหมูสเต็ก แล้วคนนี้ น้องคนนี้เขาทำอะไรอยู่ที่ร้านนี้ทำไมเขานอนอย่างนั้นอาบแดดเหรอลูก อาบแดดเหรอครับ วายปากเหลือหนมปากเหลือหนม
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.